สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงไพ่ความรักแบบ General Reading ให้กับชาวราศีกรกฎคนที่โสดโสดสนิทหรือว่าเพิ่งโสดประจำปักแรกของเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีกรกฎนะคะ การดูดวงไพ่ยิปซีคือยึดเอาตามวันที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคม หรือว่าผู้ที่เกิดในเดือน กรกฎาคมก็ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่เคยดูดวงแบบโหราศาสตร์มานะคะ มีพลังงาน หรือว่า energy ตรงกับคลิปของชาวราศีกรกฎนะคะ คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม เรื่องราวความรักหน้าไพ่ที่ทำคลิปของชาวราศีกรกฎตรงกับ ท่านนะคะ ท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคมก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนโสดชาวราศีกรกฎ มาดูซิว่านะคะ เรื่องราวความรักที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะ ปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เหตุการณ์ เศร้าโศกเสียใจเหงาหงอยโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ชาวราศีกรกฎ มี5เหรียญ3คทา The Empress Eight of Swords King of Wands นะคะ หลังจากที่เหตุการณ์ที่ชาวราศีกรกฎไปพบไปเจอมานะคะ อาจจะมีการอกหัก หรือว่ามีการเลิกคุยเลิกคบกับใครบางคนนะคะ แล้วณปัจจุบันนี้ชาวราศีกรกฎ อาจจะรู้สึกว่าตนเองนั้นโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ หรือว่าชาวราศีกรกฎบางคนบางท่านนะคะ มีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่5เหรียญเกิดขึ้น หรือว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ชาวราศีกรกฎนะคะ อกหักรักคุดมานะคะ ถูกปล่อยทิ้งให้โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่เพียงลำพังนะคะ แล้วก็ มีการแยกห่างออกมาจากความรักความสัมพันธ์กับคนคนนั้นที่เคยคุยเคยคบนะคะ แล้วก็ชาวราศีกรกฎก็ต้องมองไปในอนาคตข้างหน้าว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะคะ กับตนเองแล้วก็ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น หรือว่าจะมองหาคนที่ จะมาดามใจให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็อาจจะคิดถึง คนรักเก่าคนคุยเก่าความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ปล่อยมือจากคทาหนึ่งคทานะคะ ยังถือเขาไว้อยู่นะคะ ยังคิดถึงความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกดีๆกันอยู่นะคะ อยากจะกลับไป เริ่มต้นสานสัมพันธ์ ความรัก อยากจะกลับไปขอโทษกับ ความรักความสัมพันธ์กับคนคนนั้นนะคะ ชาวราศีกรกฎ เรามาดูซิว่า หรือว่าชาวราศีกรกฎ อาจจะไม่ใช่เป็นผู้กระทำก็ได้นะคะ อาจจะเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ อาจจะอยากให้คนคนนั้นกลับมา คุยมาพูด มาสานสัมพันธ์ มาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะยังรอคอยอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎพยายามที่จะ move on หรือว่ามองไปข้างหน้าแล้วว่าจะทำอย่างไรนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยมือจากคนเก่าความรักความสัมพันธ์เก่าเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการคุยกันคบ มีใครเข้ามาให้เลือกหลายคน หรือว่ามีอะไรให้ทำหลายๆอย่าง ก็ยังไม่สามารถที่จะลืมความรักความสัมพันธ์เก่าได้ คนรักคนคุยเก่าได้นะคะ เก้าถ้วยเนี่ยมีนิสัยแบบว่าจะไปบริหารเสน่ห์อีกแล้วใช่ไหมคะ ชาวราศีกรกฎ เสียใจได้ไม่นานนี่ ชาวราศีกรกฎนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเคยแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วนะคะ ด้วยความที่แบบว่ามีนิสัยเป็นเด็กเอาแต่ใจตนเองนะคะ แล้วก็ อาจจะไปมีความรักความสัมพันธ์ใหม่ไปคุยกับคนใหม่ๆนะคะ แต่รู้สึกว่าคนใหม่ก็ไม่ได้ มีความที่แบบ จะสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ด้วยกันได้ เพราะว่าตัวชาวราศีกรกฎเองยังไม่ได้ตัดขาดจากคนรักเก่าคนคุยเก่าความรักความสัมพันธ์เก่าเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการเลิกคุยเลิกคบหรือว่าแยกตัวออกมาใช้ชีวิตอยู่โดดเดี่ยวลำพังเพียงคนเดียว แต่ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่นะคะ ยังมีความรับผิดชอบ ยังมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ อาจจะบางคนชาวราศีกรกฎอาจจะมี ครอบครัวแล้ว เคยมีครอบครัวแล้ว แล้วก็อาจจะมีบุตรด้วยกันด้วยนะคะ จึง พอคิดว่า จะ มาเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆ ก็ยังคิดถึง ครอบครัวเก่า คนรักความสัมพันธ์เก่าอยู่นะคะ ถึงแม้จะใช้ชีวิตแบบเหมือนคนโสดนะคะ ใช้ชีวิตอิสระนะคะ เรามาดูซิว่านะคะ ชาวราศีกรกฎ พบเจอคนใหม่ความรักความสัมพันธ์ใหม่หรือยัง มีคนเข้ามาหรือยังนะคะ มีคนเข้ามาจีบหรือยัง The Hierophant พบรักกันที่หน้าอำเภอ The World Death 6 คทา The Hierophant สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ อาจจะไปพบเจอนะคะ ความรักนะคะ รักแรกพบนะคะ ปะแหมกันนะคะ แต่ก็ มีการพัฒนาหรือว่ามีการคุยอยู่สักระยะหนึ่งนะคะกับความรักความสัมพันธ์กับคนใหม่นะคะแล้วก็ มีการจบจากเลิกลานะคะ จากคนรักคนนี้มานะคะแล้วก็ณตอนนี้อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะแล้วก็แยกตัวออกมาแล้วนะคะกลายเป็นความรักความสัมพันธ์เก่าไปแล้วนะคะนอกจากมีตัวจริงอยู่แล้วยังมีคนใหม่ที่เพิ่งคุยแล้วก็จบไปด้วยนะคะตอนนี้ชาวราศีกรกฎอาจจะพยายามทำใจหรือว่าเยียวยาหัวใจอยู่นะคะอาจจะ หันหน้าเข้าวัดฟังธรรมหรือว่ามีการสวดมนต์อ้อนวอน ขอให้ตนเองพบเจอกับ ความรักที่ดีๆคนดีๆกับความรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคะชาวราศีกรกฎยังคงจะ เดินหาเอามงกุฎไปมอบให้คนต่อไปอยู่นะคะยังอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่อยู่นะคะ มาดูซิว่า อนาคตข้างหน้าของชาวราศีกรกฎนะคะ กับ ความรักความสัมพันธ์นะคะจะเป็นในรูปแบบไหนกับคนใหม่นะคะ เนี่ย กำลังจะมองหาคนใหม่แล้วก็เอามงกุฎไปมอบให้แล้วนะคะ5 ดาบ King of Swords มีคนมาให้เลือกคบเลือกคุยหลายคนเลยนะคะชาวราศีกรกฎ7ถ้วย Page of Wands Ace of Cups ก็ ตอนนี้นะคะชาวราศีกรกฎอาจจะคุยอยู่หลายคนนะคะแต่ก็ไม่ใช่ตัวจริงเลยซะทีเดียวเพราะว่า ตัวจริงหนึ่งเดียวในหัวใจของชาวราศีกรกฎน่าจะเป็นคนที่ เคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วนะคะก็แล้วก็มีการเหมือนกับทะเลาะกันนะคะแล้วก็แตกแยกกัน นะคะแล้วก็ตอนนี้อาจจะมีการกลับไปทักไปทาย ทักแชทไปคุยบ้างโทรคุยบ้างนะคะแต่ว่านิสัยของชาวราศีกรกฎนะคะหรือว่า คนที่ชาวราศีกรกฎคุยด้วยเนี่ยอาจจะ คุยหลายคนก็ได้นะคะแล้วก็มีการเหมือนกับ เลือกคบเลือกคุยอยู่นะคะแล้วก็ไม่ได้เลือกใครนะคะแต่ก็ชาวราศีกรกฎนะคะ ถึงแม้จะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์กับคนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่านะคะ ไม่คุยกันมานานแต่ก็ยังคิดถึงยังมีหัวใจ ยังเคยรักเคยมอบหัวใจ ให้กันอยู่นะคะยังคิดถึงกันเสมอนะคะ ด้วยตัวชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นคน ปากแข็งปากร้ายนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เป็นคนดื้อนะคะ เป็นคนไม่ยอมแบบรักก็ไม่บอกว่ารักนะคะ ไม่ยอมสารภาพรักกับเขา แล้วก็ไม่ยอมขอโทษในการที่ตนเองทำผิด หรือว่าถึงแม้ว่าเขาจะทำผิดนะคะ ถ้าเอ่ยปากขอโทษนะคะ ก็อาจจะมี การให้อภัยกัน แล้วก็การเริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตรักด้วยกันได้นะคะ เรามาดูซิว่าชาวราศีกรกฎจะเลือกคบเลือกคุยกับใครไหมนะคะ คนที่คุยด้วยจริงจังมากแค่ไหนนะคะ จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้มากแค่ไหน Queen of Swords The Star 6 ดาบ The Sun Knight of Swords นะคะ ชาวราศีกรกฎถึงแม้ว่าจะไปคุยไปคบกับคนอื่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะวอกแวกหรือว่ามองกับคนอื่น มองคนอื่นหรือว่าคุยกับคนอื่นอยู่ แต่ก็ยังคิดถึง คนรักเก่า คนคุยเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆ ภรรยาเก่าสามีเก่าอยู่นะคะ ถึงแม้ว่า ชาวราศีกรกฎเหมือนคุยกับคนอื่นไป แล้วก็มีความแบบสนุกสนานหรือว่าเพลินนะคะ แต่ก็ยังคิดถึงนะคะ อดีตที่มันเคยจบ กับคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าอยู่นะคะ จะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มไม่ได้นะคะ คุยกันไปกับคนใหม่สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่ มันไม่ถูก มันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูก มันไม่สมควรนะคะ แล้วก็ทำให้ชาวราศีกรกฎไม่สามารถที่จะ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่ได้นะคะ มันก็คงเป็นเพียงแค่การคุยแก้เหงาแก้เซ็งนะคะ ใจร้ายนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ อยากจะคุยกับคนอื่น แต่ก็ไม่อยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ มีแต่ไปให้ความหวัง กับคนอื่นนะคะทำให้เขาเสียใจหรือว่า ชาวราศีกรกฎอาจจะถูกเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำก็ได้นะคะ ก็ไพ่ออกเป็น vice versa หรือว่าสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ เป็นแบบ general reading นะคะ ยังมี อนาคตข้างหน้านะคะ จะมีการกลับไปคบกลับไปคุยกลับไปพูดกับคนเก่า ความรักความสัมพันธ์เก่าหรือว่ามีคนเก่าทักมาคุยมา ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับ ยังมีความมั่นคงในความรักอยู่นะคะ ยังมีถ้วย ยังถือความรักความคิดถึงกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าอดีตที่ผ่านมาจะมีการจบจากเลิกลากันนะคะ เลิกคุยเลิกคบกันมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ อาจจะ หลายเดือนอยู่นะคะ หรือว่ามีการคุยคุยหายหายนะคะ รับรองว่าไปคุยกับคนเก่าแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการ คบหรือว่าคุยกับคนใหม่แล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าคนที่ใช่ที่สุดน่าจะเป็น ความรักความสัมพันธ์เก่าคนคุยเก่านะคะ เก่าไหนเก่าที่1หรือเก่าที่2นะคะ หรือว่าเก่าที่3เรามาดูไพ่แนะนำนะคะ ทูตสวรรค์แนะนำอะไรให้กับชาวราศีกรกฎ ในปักแรกของเดือนพฤศจิกายน ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่านะคะ ชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายได้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกนึกคิดก็น่าจะออกมาตามหน้าไพ่นะคะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันเอา ไม่จำเป็นว่าชาวราศีกรกฎจะเป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายชาวราศีกรกฎก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ก็เข้ามาดูว่าความรู้สึก ที่อ่านมาตรงหน้าไพ่นี้นะคะ ตรงกับความรู้สึกความนึกคิดของท่านหรือเปล่า Moving forward Vacation Self Reliance นะคะ Moving forward get ready for positive change ไพ่ ทูตสวรรค์นะคะ บอกไว้ว่า แนะนำให้กับ ชาวราศีกรกฎนะคะ move on ไปข้างหน้านะคะ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถ้าแบบว่าตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ย คือต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ อย่าถอยหลังหรือว่ามองกลับไป มองไปหาอดีตหรือว่าความผิดพลาดที่ตนเองเคยได้รับนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ move on ให้ได้นะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าลืมอดีตครั้งเก่านะคะ เริ่มต้นใหม่ กับ ความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะ พฤติกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของเขาหรือว่าของชาวราศีกรกฎเองนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับจูนทัศนคติความคิด แล้วก็สิ่งต่างๆนะคะ ให้เข้าหากันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ถึงแม้จะเป็นคนรักเก่านะคะ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาความผิดพลาดของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ต้องเอ่ยถึงไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ move on ไปข้างหน้า หรือว่าชาวราศีกรกฎอาจจะ ไปคบไปคุยกับคนใหม่ได้นะคะ ก็เปิดใจให้กับตนเองนะคะ ไป พบเจอกับคนใหม่นะคะ ที่ดีกว่าคนเก่าได้นะคะ Vacation Take time for relax and adventure นะคะ ให้เมื่อไหร่ที่ชาวราศีกรกฎรู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยไม่ว่าจะเป็นเหนื่อยในหน้าที่การงานหรือว่าเหนื่อยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ขอให้หยุดพักก่อนนะคะ อย่าพึ่งเหมือนกับ เมื่อเจอเหตุการณ์ที่มันทำให้คนสองคนทะเลาะกัน หรือว่ามีความคิดเห็นไม่เข้าใจกันเนี่ย ก็ขอให้หยุดนะคะ ให้มีคนใดคนหนึ่งให้หยุดความรู้สึกความนึกคิดหรือว่าหยุดคำพูดที่มัน อาจจะพูดออกไปแล้วมันรุนแรงหรือว่ามันทำร้ายจิตใจ กับฝ่ายตรงข้ามนะคะ แล้วก็เป็นเหตุทำให้ต้องจบจากเลิกลา จากความรักความสัมพันธ์นะคะ คือเมื่อไหร่ที่พูดออกไปแล้วมัน ทำร้ายจิตใจ คิดว่ามันจะทำร้ายจิตใจใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็ขอให้หยุด นะคะ Self Reliant Don't be afraid to fly solo นะคะ สิ่งที่ชาวราศีกรกฎนะคะ พึงคิดอยู่เสมอคือ ต้องพึ่งตนเองนะคะ ทำทุกอย่างด้วยตนเองนะคะ ก็ไม่มีใครที่เขาจะมาช่วยแก้ไข หรือว่าสิ่งที่ตนเองเคยทำผิดพลาดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย ที่เราเคยทำผิดพลาดไปนะคะ เพราะว่าเราทำเองคิดเองพูดเองมันอยู่ที่เรานะคะ เมื่อเราผิดพลาดไปแล้วนะคะ ก็รู้จักให้อภัยตนเองแล้วก็เริ่มต้น ให้ตนเองเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปหน้าไพ่ของชาวราศีกรกฎเรื่องราวความรักของคนโสดนะคะ ก็เริ่มต้นใหม่ความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ถึงแม้จะเริ่มต้นกับคนเก่านะคะ หรือว่าคนใหม่ก็ตามนะคะ สิ่งใดที่เคยผิดพลาดไปหรือว่า ทำผิดพลาดไปแล้วเนี่ย คือให้อภัยตนเองแล้วก็ให้อภัยคนรักด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ก็ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปคนโสดชาวราศีกรกฎนะคะ ขอให้โชคดี พบเจอกับความรักที่ดี คนรักที่ดีนะคะ มีความสุขนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ